ม้ง เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ชาวเขาเผ่าหนึ่งนะครับในอดีตอยู่ในประเทศจีน อพยพมาอยู่ประเทศลาวและเข้าไทย ปีใหม่ม้ง เป็นเทศกาลที่สำคัญนะครับเพราะว่าปีใหม่ม้งเนี่ย ปกติวิถีชีวิตของคนม้งนั้น จะไม่มีวันหยุดนะครับหนึ่งปีสามร้อยหกสิบห้าวันไม่มีวันหยุดเลย จะมีเฉพาะเทศกาลปีใหม่ เพราะฉะนั้นเทศกาลปีใหม่ จึงเป็นเทศกาลที่สำคัญซึ่งคนม้ง จะมารวมตัวกัน พูดถึง ศาสนาหรือความเชื่อเนี่ย คนม้งมีความเชื่อว่าในหนึ่งปี พวกเราทุกคนสมาชิกของคนม้งทุกครอบครัวที่อยู่สบายดีเพราะฉะนั้นในช่วงเทศกาลปีใหม่ วันขึ้นหนึ่งค่ำเดือนหนึ่งจะต้องมาเซ่นไหว้บรรพบุรุษ ส่วนวันที่สองที่สามขึ้นไปก็จะเป็นการละเล่นของหนุ่มสาว ด้วยเหตุที่ว่า ชาวม้งนั้น ในอดีต อยู่กันเป็นหมู่บ้านเล็กๆและแต่ละหมู่บ้านจะเป็นเครือญาติโดยเฉพาะอย่างยิ่งจะเป็นตระกูลแซ่เดียวกัน คนม้งมีประเพณีว่าจะไม่ให้หนุ่มสาวซึ่งอยู่ในแซ่เดียวกันแต่งงานกัน เพราะฉะนั้นในเทศกาลปีใหม่ หนุ่มของหมู่บ้านหนึ่งซึ่งเป็นแซ่หนึ่งจะต้องไปอีกหมู่บ้านหนึ่งเพื่อที่จะไปจีบสาวนะครับมีการโยนลูกช่วง มีการร้องรำทำเพลง สิ่งเหล่านี้คือประเพณีม้งนะครับถ้าปีไหนที่ ประชากรในหมู่บ้าน ไม่สามารถเก็บผลผลิตได้ทัน สมาชิกในหมู่บ้านก็จะมีการพูดคุยกันว่าอาจจะเลื่อนไปสักหนึ่งเดือนนะครับเพื่อจัดเฉลิมฉลอง แต่ว่าพูดถึงว่าประเพณีจริงๆเทศกาลปีใหม่ม้งคือขึ้นหนึ่งค่ำเดือนหนึ่งนะครับแต่ละปีจะไม่ไม่ตรงตามวันที่นะจะจะใช้ตามจันทรคติ นะครับ ปกติคนม้งมีความเชื่อเกี่ยวกับศาสนาเนี่ยเขาเชื่อว่าคนแต่ละคนจะมี มีขวัญหรือมีวิญญาณ เพราะฉะนั้นในช่วงปีใหม่เนี่ยทุกคนที่อยู่ในครอบครัวจะต้องกลับมาที่บ้าน แล้วก็ แต่ละหลังคาเรือนจะต้องมีไข่ไก่คนละฟอง นะครับจะต้องมีไข่ไก่คนละฟองแล้วให้ คนที่ทำพิธีทางศาสนาซึ่งปกติเขาจะเรียกว่าหมอผีเนี่ย จะต้องมาเรียกขวัญเรียกขวัญเสร็จแล้วก็จะเอาไข่เนี่ยแจก นะครับคือคือเรียกขวัญเสร็จ ครอบครัวนั้นก็จะเอาไข่ไปต้มแล้วก็ต้องแจกสมาชิกในครอบครัวคนละฟองคนละฟอง
ค่ะสวัสดีค่ะ เป็น ชาวม้งนะคะ อยู่บ้านเข็กน้อยอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ปีใหม่ม้งนะคะ เป็นการเฉลิมฉลอง จัดขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองนะคะ งานปีใหม่ในอดีตนะคะ คนม้งจะทำไร่ทำปีตลอดทั้งปีค่ะ เมื่อถึงงานปีใหม่นะคะ มันจะแบบ เหมือนเป็นเทศกาลให้คนม้งมาพบปะกันนะคะ คือเราจะไม่ไม่ค่อยได้มีโอกาสได้พบเจอกันปีใหม่ม้งก็จัดขึ้นเพื่อให้เราได้มาสังสรรค์แล้วก็สืบทอดวัฒนธรรมประเพณีของชาวม้งค่ะ
เทศกาลปีใหม่เป็นเทศกาลที่ มีการเฉลิมฉลองแล้วก็มีความสนุกสนาน เข็กน้อยเป็นชุมชนม้งใหญ่ที่สุดของประเทศก็ขออนุญาตเชิญชวนนะฮะขอเชิญชวนพี่น้องต่างๆนักท่องเที่ยวต่างๆให้มาเที่ยวเทศกาลปีใหม่ม้ง ถ้าอยากจะเห็น ใส่ชุดม้งเต็มตัวอยากจะเห็นประเพณีทุกอย่างต้องมาช่วงเทศกาลปีใหม่ นะครับอย่าลืมนะครับขึ้นหนึ่งค่ำเดือนสอง ปกติจะตรงกับ ธันวา หรือมกรา